สวัสดีครับวัยรุ่น FiveM นะครับ Roleplay หรือว่า Boxing นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาถนนสีเหลือง แถมเป็นดินน้ำมันอีกนะ โอเคนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกก็ให้เปิด NVIDIA นะครับผมไม่ใช่ให้ตั้งค่านะ ให้เราไปลบทิ้งนะสำหรับใครที่มีนะครับผม ให้เราไปลบ FiveM ทิ้งใน NVIDIA นะครับ ก็คือกดที่ Manage 3D Settings ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่โปรแกรม Settings ถ้าของใครมี FiveM เนี่ย ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วกด Remove ตรงนี้ออกทันทีนะครับผม โอเค แต่ถ้าใครไม่มีเหมือนผมก็ทำถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปในเกมนะครับ กด ESC ก่อนนะครับ ไปที่ Settings ตรงนี้นะ ไปที่ Graphics ตรงนี้ครับ จากนั้นเลื่อนลงไปให้สุดเลยนะครับ เลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ไปที่ 10x 16 นะครับ คูณ 16 นะครับผม โอเค แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ reflection นะครับ ไอ MSAA เนี่ยครับ ไปที่ x 8 นะครับผม ปรับตรงนี้เป็น Ultra ครับ จากนั้นไปข้างบนครับ ปรับ FXAA on ครับ จากนั้นไปตรงนี้ไปที่คูณ 8 พอปรับได้ตามนี้ปุ๊บ เสร็จปั๊บนะครับ กด Space Bar รอบหนึ่งครับ จากนั้นกด Enter ครับ มาดูผลแตกต่าง ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ กด Enter อีกรอบหนึ่งครับ ดูนะครับผม เรียบร้อยครับ หายไปละถนนเหลืองนะครับผม โอเค ก็ขับรถให้ดูก่อนว่ามันหายจริงนะครับ ไป All New All New เร็วๆ โอ้โห All New ดังยิ่งหาย <laughs> นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ เวลาถ่ายรูปอะไรไกลๆ ถ่ายพื้นหลัง หรือว่าเวลาเราขับรถแรงๆ แล้วต้องมีรถสวนมาเราก็จะปลอดภัยนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ก็ทำให้ดูเรียบร้อย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็ Discord ผมอยู่ด้านล่างนะครับ รวมทุกปัญหานะครับผมอยู่ใน Discord เซิร์ฟผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สวัสดีครับ